ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมใหม่เพื่อเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคุณลุงคำนึง นวลมณี ตลอดระยะเวลาของการเผชิญสถานการณ์โควิด สิบเก้า แรงบันดาลใจ แรงกายของคุณลุงคำนึงไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด กลับทำให้เกิดไอเดีย เกิดความคิดที่จะขยายผลส่งต่อ เพื่อให้สังคมเกษตรกรและผู้สนใจได้อยู่รอดไปด้วยกัน
เราภูมิใจที่ว่าเราได้ให้ ให้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเราเราไม่ต้องใช้อะไรเราใช้แค่ไอเดียของเราพอให้เขาไปแล้วเขาประสบผลสำเร็จเนี่ยเราได้บุญมากกว่าเราทำบุญด้วยเงิน นะตอนนี้ที่ผมภาคภูมิใจอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าพอเราให้เขาไปปุ๊บ สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือหนึ่งเพื่อน แล้วความจริงใจทั้งครอบครัวของผมภูมิใจก็ผมก็ได้รับรางวัล รางวัลที่ภูมิใจก็อีกรางวัลก็ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพนะก็ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
พันไม้ที่มีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ ส่วนมากเป็นพันไม้หายาก ซึ่งคุณลุงคำนึงกล่าวว่า เน้นปลูกเป็นสวนสาธิตแบบผสมผสาน อาทิ สวรสบรูไน รสชาติหวานอมเปรี้ยว มะนาวเนื้อสีชมพู ผลโต มีใบด่างเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะมัลเบอรี่หรือต้นหม่อน ที่คุณลุงคำนึงได้ออกแบบปรับปรุงให้เป็นลำต้นที่สวยงาม ทันสมัย แปลกตาสามารถนำไปเป็นไม้ประดับ ซึ่งได้สร้างมูลค่าเพิ่ม และเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรทุกพื้นที่ที่เข้าเยี่ยมชม ณ สวนสาธิตแห่งนี้
ฝากถึงคนที่คิดกำลังจะทำเกษตรในช่วงนี้ที่ทำการเอ่อ บอกว่าหนึ่งทำไม่เป็นค่อยเป็นค่อยไป ให้ทุกคนลงมือทำ มีผิดมีพลาดอย่างของผมเนี่ยล้มลุกคลุกคลาน ลงทุนไปเยอะขาดทุนแรกๆนะ แต่ก็สู้ต่อพอสู้ต่อก็มันประสบผลสำเร็จถ้าใครคิดจะทำก็ศึกษานิดนึงอย่าดูทาง YouTube แล้วเชื่อกลับมาทำ เราต้องลงมือทำ นะถ้าเปิด YouTube สิบ YouTube เนี่ยท่านจะทำอะไรไม่เป็นเลยเพราะสิบอาจารย์เราเริ่มสักหนึ่งอาจารย์ใครก็ได้ นะเริ่มทำผิดถูกผิดถูกไม่เป็นไรผิดคือไม่ผิด นะอย่าถือว่าผิดก็ผิดเลยผิดเราถือว่าไม่ผิดเป็นประสบการณ์ ให้ทุกคนตั้งใจทำให้น้อยๆนะอย่าคิดทำเกินตัวอย่าคิดทำเกษตรให้รวยคิดทำเกษตรให้พอมีพอกินที่ใน
คุณลุงคำนึงคืออีกหนึ่งตัวอย่างเกษตรกรไทย หัวใจสันติสุข ผู้สร้างความสุข ความสบายใจ และรายได้ให้กับตนเอง และส่งความสุข ความสบายใจ ขยายผลให้แก่เกษตรกรทั่วไทย มีรายได้เพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้ชีวิตพอเพียง ในพื้นที่ตนเอง ไปพร้อมกับการสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ได้ต่อไป